มาต่อกันนะคะ มาต่อที่หูกระเป๋านะ พอเราถักนะคะ ตัวกระเป๋าได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะคะ จะสูงต่ำแค่ไหนก็ตามนะคะ ที่เราพอใจแล้ว พอเราพอใจในตัวกระเป๋าแล้วเนี่ย ต่อไปเราจะขึ้นหูกระเป๋า เราจะใช้ marker นะคะ mark ไว้ก่อนว่าตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้คือหูจับ นะคะ ตรงนี้คือหูจับ เดี๋ยวถ้าใครไม่กะเกณฑ์ใหม่นะคะ เดี๋ยวถักตามแอมได้เลย แต่ถ้าใครอยาก กะเกณฑ์เอง ว่าแบบอยากได้หูแคบหูกว้างนะคะ ให้แบ่งเลยตามที่เราพอใจเลย ใช้ marker กัดไว้ก่อน ตัดไว้เลยนะคะ ว่าเอาประมาณนี้ละกัน พอได้ประมาณนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็มานับข้างสองข้างนะคะ ให้เท่ากัน นะ โอเค เดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ สำหรับ ใครที่ถักเสร็จแล้วมาเริ่มหูนะคะ เริ่มจากเอาก้นตรงนี้นะ บางทีเราแบบถักๆไว้ใช่ไหมคะ มันจะเบี้ยวแบบนี้ ให้เอามุมฝั่งนี้ กับมุมฝั่งนี้ชนกันก่อน เห็นไหมคะ มันไม่ตรงกัน เอามาชนกันให้ตรงก่อน ถ้าไม่มั่นใจจะรู้ได้ยังไงว่าตรงนะคะ ใช้เข็มจิ้มเข้าไปเลย นี่แล้วดู ว่าตรงกันไหม ชึบ มุมกับมุม แบบนี้คือตรงกันแล้วนะคะ พอตรงกันแล้วปุ๊บ เราพับที่เหลือ แล้วก็ปรับมุมให้ตรงกันเช่นกัน ปรับมุมให้ตรงกันเสร็จปุ๊บ รอยต่อตรงนี้ พวกนี้นะคะ จะอยู่ตรงไหนก็ตาม ช่างเขา เรามากลัดจำนวนห่วงที่เราอยากได้ก่อน เสร็จแล้วนับฝั่งซ้ายค่ะ นับเข้ามานะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 แล้วดูว่าฝั่งนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวนะ ขอโทษเอาใหม่ 12 รวมถึงรูเข็มกลัดนะคะ แล้วมาดูฝั่งขวานะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 อันนี้ 12 แต่ยังไม่โดนเข็มกลัดนะคะ เราก็ย้ายมาให้เท่ากัน จะย้ายเข้าหรือย้ายออกก็ได้นะคะ 12 ตรงนี้ ทีนี้เมื่อมันอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วจบแถวอยู่ตรงนี้ เราก็ต่อตรงนี้ได้เลย ถักเป็นลายแถวที่1นะคะ ก็คือลาย V นะคะ เป็น F ลาย V นะ จิ้มลงที่หลักเดิมก่อน1ครั้ง อย่างนี้นะ โซ่2ใช่ไหม พันหัวเข็ม จิ้มลงที่หลักเดิม ถัก F นะคะ ปลด2 ปลด2 พันหัวเข็ม มาจิ้มลงหลักเข็มกลัดนะคะ จิ้มลงหลักเข็มกลัดนี้ จิ้มลงไปเลย แล้วค่อยเอาเข็มกลัดออก ถัก V ค่ะ F 2 ครั้งใน1ช่อง เสร็จแล้วถักโซ่ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24ตรงนี้นะคะเว้นไว้24ห่วงเราก็ถักโซ่24ค่ะ แต่ถ้าใครอยากให้รูมันกว้างขึ้นก็ถักโซ่เพิ่มได้นะคะ เพิ่มอีกสัก2แล้วกัน26 โซ่26นะคะ ใครถักตามแอมตามนี้เลยนะ โซ่26แล้วพันหัวเข็ม ถัก F ลงในช่องเข็มกลัดนะคะ เอาเข็มกลัดออก ถัก V ค่ะ ก็คือ F 2 ครั้งในช่องนี้ ก็จะได้ลักษณะนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราถักตามลายนี้ต่อไปนะคะ ให้จบตรงนี้ก่อน เว้น1ช่องนะคะ ไปลงช่องที่2เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้เราจับไว้ให้มั่นนะคะ เราพลิกกลับมา เอาเข็มกลัดกลัดไว้ให้ตรงกัน แบบนี้นะคะ แล้วนับทวนอีกทีว่าซ้ายขวายังตัวเลขเท่าเดิมอยู่ไหมของแอมยังเท่าเดิมอยู่นะคะ เมื่อเท่าเดิมอยู่ก็ให้ กางแบบนี้ค่ะ แล้วถักลายเดิมนะคะ จากนี่มาถึงเข็มกลัดเลย ถ้าใครไม่จบที่ลายคือเข็มกลัดเนี่ยมันต้องเป็นอีกหลักใช่ไหมคะ แต่ว่าหลักของเข็มกลัดเนี่ยจริงๆเราต้องไม่ถัก ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยทำได้2วิธีนะคะ ก็คือถักแค่หลักนี้แหละ แล้วก็พอเลยนะคะ แต่ถ้ากลัวว่า2ฝั่งมันจะไม่เท่ากันก็ให้ทำแบบนี้ จากที่จะถัก V ใช่ไหม ก็มาถักหลักนี้แทนค่ะ ก็มาถักหลักนี้แทน นะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่ค่ะ 26แล้วก็มาจิ้มในช่องเข็มกลัดเลยนะคะ ก็ถักไปจนถึงจุดจบแถวค่ะ พอจบแถวนะคะ ก็แถวต่อไปถัก X ค่ะ ถัก X วนรอบเลยนะคะ ตรงเส้นโซ่ก็เช่นกัน ตรงเส้นโซ่นะคะ แอมจะใช้วิธีเกี่ยวคู่แบบนี้ พอมองเห็นไหม จริงๆจิ้มแบบไหนก็ได้นะคะ ถ้าไม่ได้ ถ้าทำตามแล้วไม่ได้ จิ้มแบบไหนก็ได้ค่ะ ขอให้จิ้มทุกรูก็พอ แต่ถ้าสำหรับคนที่ทำตามแอมนะคะ แอมอยากแนะนำเทคนิคเพิ่มเติมนะคะ เวลาที่เราทำ X บนโซ่ใช่ไหมคะ มันจะมีฝั่งหนึ่งที่ น้อยกว่าฝั่งหนึ่งที่มากกว่า หมายความว่าเส้นมันจะไม่กลม นะ เส้นมันจะไม่กลม ถ้าอยากได้เส้นกลมๆนะคะ ลองดูวิธีนี้นะ อย่างนี้ หน้าโซ่คือแบบนี้ ถูกไหมคะ อันนี้คือหลังโซ่ หน้าโซ่ก็คือไอ้ส่วนที่เราเห็นเป็นลายโซ่ค่ะ เป็นลายเปียตรงนี้ มันจะมีข้างหลัง1เส้น ปกติเวลาเราจิ้มเราจะจิ้มแบบนี้ ใช่ไหมคะ กลางโซ่ลงไปเลย มันจะติดมา1เส้น อีกฝั่งหนึ่งมันจะมี2เส้น เพราะเปียมันมี3 ถูกไหม เปียมันเวลาไขว้กันมันจะมี3เส้น เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ได้เส้นกลมๆนะคะ แอมจะสอดก็คือ สอดไปใต้โซ่นะ เส้นที่1และเส้นที่2แบบนี้ จะเห็นเป็นแบบนี้ จะเห็นเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ถัก X เลย มันจะจิ้มยากหน่อยนึง แต่ว่ามันจะออกมาสวย ลองดูนะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้จริงๆเนี่ย ถักปกติได้เลย จิ้มลงไปทุกรูได้เลยค่ะ แล้วก็ถัก X อีกรอบหนึ่งนะคะ ถัก X อีกรอบนะคะ โซ่1 แล้วก็ถัก X ไปทุกแถว ทุกหลักเลย 1แถว เราได้ตัวกระเป๋าแบบนี้แล้วนะคะ จริงๆ ให้ตัดไหม นะคะ ตัดไหมเก็บปลายให้เรียบร้อยแล้วทำสายยาวอีกเส้นหนึ่งเพื่อที่จะมาเย็บเก็บนะคะ แต่ว่าแอมเห็นว่ามันอยู่ตรงนี้แหละ มันอยู่แบบ ข้างๆหรืออยู่ในตำแหน่งที่เราจะเย็บพอดีนะคะ แอมก็เลยจะไม่ตัดแล้วก็ถักต่อไปเลยนะคะ ใครจะใช้วิธีไหนก็ได้นะ ส่วนสายจะใช้ลายเป็นลายตะขาบ สายจะใช้เป็นลายตะขาบนะคะ ก็จะทำเป็นโซ่หนึ่ง พลิกกลับ ดูดีๆนะ พลิกกลับค่ะ แล้วก็ถัก X ในหลักถัดไป นี้ อันนี้เราอยู่หลักนี้อยู่นะคะ โซ่จากหลักนี้ พอโซ่เสร็จปุ๊บ เราถัก X ในหลักถัดไปค่ะ แล้วก็พลิกกลับเลย แล้วข้างๆนะคะ มันจะจิ้มลงไปได้ จิ้มได้แบบนี้ อย่างนี้ค่ะ มันจะจิ้มลงไปได้แบบนี้ ข้างๆเลยเห็นไหม ข้างๆเข็มเนี่ย ข้างๆรูที่เราถักอยู่นะคะ มันจะจิ้มลงไปได้แบบนี้ เราก็จิ้มลงไปเลยค่ะ โดยไม่ต้องโซ่นะคะ จิ้มลงไปเลย จิ้มลงไปเลย แล้วก็พันหัวเข็ม ดึงผ่าน1เส้นก่อน ยกนิดหนึ่ง พัน แล้วปลด แล้วพลิกกลับ เดี๋ยวนะ แป๊บนึง พลิกกลับนะคะ ก็จะมาเห็น เส้นขวางๆตรงนี้อีก ฝั่งนี้ก็จิ้มลงไปเลยค่ะ จิ้มลงไป ควักขึ้น พัน แล้วปลด เสร็จแล้วก็พลิกกลับค่ะ ก็จะเห็นอีก ใช่ไหม เส้นของขวางก็จิ้มลงไป ควักขึ้น แล้วพลิกกลับ ทำเหมือนเดิมค่ะ จิ้มลง ควักขึ้น แล้วพลิกกลับ จิ้มลงควักขึ้น แล้วกลับ ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะคะ จิ้มลงควักขึ้นแล้วพลิกแล้วปลด พลิกเนี่ยจะพลิกจากขวามาซ้ายนะคะ พลิกจากขวามาซ้ายแบบนี้ ทีนี้ ทำให้ได้ความยาวที่เราจะใช้นะคะ สมมติว่าเราจะ cross body นะคะ เป็นสายยาวแบบนี้ เราอยากได้ยาวเท่าไหร่ทำเท่านั้นเลยค่ะ เมื่อได้ความยาวที่พอใจแล้วนะคะ ก็ปลดออกเลย ความยาวนะคะที่แอมทำนะ จะยาวประมาณ 30 นิ้วค่ะ 30 นิ้ว คูณ2เห็นไหม พับครึ่งได้ 15 นิ้วก็คือจะได้ 30 นิ้ว เสร็จแล้วนะคะ เรียงด้านให้ถูก อย่าให้บิดนะ ทีนี้เวลาเย็บอะค่ะ แอมสังเกตว่า แอมจะเริ่มจากตรงนี้เห็นไหมคะ แอมจะเริ่มจากตรงนี้ ทำไมแอมไม่เริ่มด้านข้างสองข้าง เวลาที่ ต่อหูด้านข้าง ไม่ใช่ว่าต่อไม่ได้นะคะ แต่ส่วนตัวเลยเนี่ยไม่ชอบนะคะ เพราะว่าเวลาที่มีของ ข้างใน สมมุติ นี้ เวลามีของด้านในนะคะ ถ้าหูมันอยู่สองข้างตรงนี้ มันจะแบบแกว่งไปแกว่งมาอย่างเงี้ย นึกออกปะใครนึกออกบ้าง แบบมันจะแกว่งไปแกว่งมา ส่วนตัวเลยไม่ชอบ พอไม่ชอบเนี่ยก็เลยปรับเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือด้านหนึ่งจะเย็บฝั่งนี้ อีกด้านหนึ่งจะมาเย็บฝั่งนี้ แต่ด้านนี้ นี่จะเย็บอย่างนี้ 1 จุด 2 จุดแบบนี้นะคะ มันจะไม่แบบกลิ้งไปกลิ้งมา มันจะล็อกอยู่อย่างนี้ นะ ถ้าใครไม่เคยลองใช้ทรงนี้นะคะ เดี๋ยวลองใช้ดูค่ะแล้วจะชอบ เมื่อเรียงแล้วนะคะ เรียงให้ไม่บิดแล้วนะ มาร์กไว้ก่อน จับไว้ก่อน กลับมานับอีกทีนึงข้างๆตรงนี้นะคะ นับจากตรงนี้มา 1 2 3 4 เห็นไหมคะ ให้ตรงกัน มันเป็นหลักที่ 4 หลักที่ 5 นะคะ หลักที่ 5 จากช่องกระเป๋า หลักที่ 5 จากช่องกระเป๋า เพราะฉะนั้นจากช่องก็ต้องนับมา 5 ถูกไหมคะ 1 2 3 4 5 จะเย็บประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ เมื่อเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเราก็สอยเลย จริงๆวิธีเย็บไม่ได้ซีเรียสเลยนะคะ วิธีไหนก็ได้ ขอแค่เย็บให้ติด แล้ว สวย เย็บให้ติดแล้วสวย นี้นะ มันใช้วิธีสอยนะคะ ย้ำสัก 2-3 ครั้งนะคะ สอยย้ำสัก 2-3 ครั้ง 2-3 รอบ เอาให้มั่นใจนะคะว่าเวลาที่มีของในกระเป๋าที่มีน้ำหนักหน่อย บางวันเราพกน้อย บางวันเราพกเยอะนะคะ แม้มันจะใบเล็ก แต่ว่ามันก็ใส่น้ำหนักได้เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมั่นใจว่าเมื่อมีของ แบบหนักๆเนี่ย มันจะเอาอยู่ มันจะไม่หลุดนะ เมื่อสอยตัวกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ลองดึงด้วย เสร็จแล้วนะคะ แอมจะซ่อนปลายไว้ในสาย ซ่อนไปเยอะๆเลย ก็คือซ่อนไปตามลายนะคะ ไม่ขวางลายนะ ไหมเหลือเท่าไหร่นะคะ แอมจะพยายามซ่อนไปให้เยอะที่สุด คือแอมชอบลายตะขาบตรงนี้นะคะ ว่าเวลาที่ซ่อนปลายเนี่ย มันซ่อนได้เยอะ แล้วก็ ลายไม่เพี้ยน ตัวเส้นมันก็ไม่พองไม่บวม คือใบเก่าอะค่ะ ใบสีม่วงต้นแบบอะ แอมใช้ทำสายแค่ เป็นโซ่เฉยๆ ทีนี้ใบนั้นน่ะแอมใช้เอง แอมลองใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่า มันนิ่มไปหน่อย เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ สายเขาจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน สายเขาจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันแบบนี้นะ เวลาที่เราห้อยกระเป๋าใช่ปะ สะพาย เวลาที่เราสะพายอะ อย่างเงี้ย บางทีปากกระเป๋าเราอะมันเปิด เห็นไหมคะ ถ้าเราไว้ตรงเนี้ย อ้าแค่ไหนมันก็อ้าได้ เห็นไหมคะ พอเราก้มๆเงยๆ ถ้าเราไม่ได้ปิดนะ ถ้าเราไม่ได้ปิด ใครมีกระดุมจะติดตรงนี้ก็ติดได้นะคะ แต่ว่าแอมไม่ได้ปิด นะ อย่างเงี้ยสมมติว่าเราห้อยตรงนี้สองข้าง ปุ๊บ มันอ้าแค่ไหนก็อ้าได้ค่ะ แต่พอเรามาห้อยตรงนี้ปุ๊บ พอเราแนบตัวค่ะ นี่เห็นไหม พอเราแนบตัวมันจะอยู่แบบนี้ มันจะไม่ค่อยอ้า มันจะไม่ค่อยอ้า นะ มันจะอยู่แบบนี้ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ในเรื่องของตำแหน่งหูกระเป๋าเนี่ย แล้วแต่ชอบใจเลย แต่ส่วนตัวแอมชอบแบบนี้ นะคะ ใครถักแล้วมีปัญหาติดตรงไหนนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมนะคะ หรือจะไป inbox ด้วยความที่ YouTube นะคะ เราไม่เห็นรูป เราโพสต์รูปไม่ได้ใช่ไหม ถ้าหากว่าติดปัญหาจริงๆ อยากให้ช่วยแก้ตรงนี้จริงๆเนี่ย แนะนำให้ inbox นะคะ หาแอมในเพจได้เลยนะคะ ในเพจได้เลย เดี๋ยวแอมใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ เพจนี้นะคะ ใส่ลิงก์นี้ไว้ พอดีแอมเพิ่งเปลี่ยน ตัว เว็บไซต์นิดหน่อย นะคะ มันถ้าพิมพ์ไปแล้วกลัวจะหาไม่เจอ เดี๋ยวแอมใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ ใครติดปัญหาตรงไหน inbox เข้าไปได้เลย ไม่ต้องเกรงใจค่ะ แต่อาจจะตอบช้าตอบเร็วแล้วแต่โอกาสนะคะ แต่ว่าตอบแน่นอนค่ะ โอเค แล้วเจอกันในงานชิ้นต่อไปนะคะ บาย